สวัสดีค่ะยอดกระสิใหญ่ไผ่นะคะ ใหญ่ไผ่มันกำลังแตกนอจ้ะใหญ่จากกระถางเอาไปปลูกอยู่พูนจ้ะขุดหลุมไว้อยู่หน้าบ้านจ้ะพี่น้องน้อมเต็มเลยจ้ะ ปลูกนี่นี่ว่าได้กินดอกพี่น้องงัดแล้วก็สิ แค่ปูปลา งัดรอบๆก่อนพ่อใหญ่บิ๊ก จ้ะ พี่น้อง สวัสดีนะคะวันนี้กะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษนะคะย่อยกะ จะย้ายไผ่นะคะจะย้ายจากกระถางนะคะมานะคะตอนนี้ขุดออกมาแล้วนะคะ ก็จะขุดหลุมประมาณนี้ขุดหลุมให้มันใหญ่กว่าไอ้กอไผ่เรานะคะประมาณสักสองเท่านะคะ แล้วก็จะ เนี่ยนะคะก็จะมีพลาสติกอันนี้นะคะพี่น้องนี่ค่ะหาซื้อได้ร้าน บี แอนด์ คิว หรือร้าน ปลูกผักต่างๆนะคะก็จะเอามามากันเนาะ เอามากันไว้บ่ให้อันนอมันล่ามจะพอมาเบิ่งนอมันสิออกแบบนี้ค่ะพี่น้อง จากนั้นเขาก็สิเอานี่ปูลงข้างล่างนะคะอีกปูลงข้างล่างสิจ้ะแล้วก็ สิเอาปุ๋ยขี้ม้า ปุ๋ยขี้ม้าห้องลงจ้ะ ลงในพื้นจ้ะ เนี่ย ปุ๋ยขี้ม้าเนาะ แล้วก็ดินจ้ะ ดินซื้อมา ปุ๋ยเนี่ยดินซื้อมาจ้ะพี่น้อง ผสมกับขี้ม้าเลยจ้ะ โอ้ปุ๋ยขี้ม้าเด้ ให้ถุงมือ ปลูกไผ่ลามนะคะ นี่ละ นะ โอ้โห สมกันมันเข้ากันจ้ะ เออ เออ โต๊ะหักแล้ววะเป็นไงเจ้า โอเคเขาก็กบดินนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวปุ๋ยขี้ม้ามาใส่อีกข้างๆป๊าป๊า ว่า can you help me to take husband on close for that help me to เอาปุ๋ยขี้ม้ามาใส่อีกนะ เอาปุ๋ยมาใส่ทั้งๆอีกจักหน่อย ยายมองว่าฉันไม่ได้กินดอก โอ้หนอเต็มเลยอ่ะเอ็นดูเห็นมั้ย ฮะ มึงหน่อใหม่กำลังออกเต็มพี่น้องเลย ใช่ละ โอ้ เบิ่งหน่อใหม่เต็มเลยนะเห็นบ่ ออกหลาย ถ้าถ้าลงดินคือสิใหญ่ไว้อยู่ดอกพี่น้อง ปลูกผักก็ได้ห้องเนาะ นอมันกำลังออก เฮ้ยปลูกในดินสิงามไว้คักกี่ดอก แต่ไม่ได้กินแกงหน่อไม้ง่ายดอกพี่น้องเว้ย แต่งให้มันงามๆบัดนี้เอา มันก็เอา เพราะว่ามันมักปุ๋ยจ้ะ ญาติมันสิตายเด็กเด้อ มาใหม่ มันไม่ได้ขี้เดียดเด้อค่ะ งามมันจะไปใส่ละบัดนี้พ่อใหญ่ โป๊ะเข้าไป น้ำมันหาเขาติดดิน เบิ่งพี่น้อง เนาะ ขัดโม ไปสองกับกองรถ จะเดือนห้องเบิ่งกัน ความสิเป็นแนวใดเบิ่ง เออ เรียบร้อย เฮ้ย จ้า พี่น้องยายก็คิดว่าแล้วล่ะล่ะเบิ่ง Beautiful โอ้ยหน่อไม้ ได้กินปีนี้ละ เรียบร้อย พี่น้องเอ้ยงามงาม โอเคพี่น้อง งานรอบปลูกข่อยเพียบ ซื้อดีซื้อใดเด้พ่อใหญ่แอนดี้ มาเบิ่งพี่น้อง
Can you see it?
No. One like small one, okay?
Yeah, you can put those in.
Here, now, okay? Because they like sunshine, right?
Yeah, it should be all right.
I good idea now, Papa. Put the house here. Because I got this one. ปลูกดอกไม้ซื่อๆก็ เหนื่อยเติบอยู่นะพี่น้องเอ้ย อุ้ยลงดินสักที คัลเลอร์ สีงามครับพี่น้องเว้ย ทุกคนเลยป๊าป๊า
No.
ใช่ไหม
Yeah.
โอเคจ้าพี่น้องปลูกแล้วค่อยมาเบิ่งกันนะคะ แล้วก็เป็นจังซี่นะคะพี่น้อง เออ this อันนี้ก็ต้นฟินจ้ะพี่น้องต้นฟินที่เขาเอามาสูบกันเนี่ยจ้ะ ดอกมันสีงามแห้ง นี่นะคะ ดอกฟินนะคะ เนี่ยจะสีงามแบบนี้ค่ะใครบ่เคยเห็นกระเบิงเด้อค่ะ ก็อยู่กับธรรมชาติ นี่นะคะ ปลูกแล้วแล้ว นี่พี่น้อง รีวิว รีวิว รีวิวให้เบิ่งนะคะ นี่ บ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้องเบิ่งแต่ดอกไม้นี่แหละ มันบ่มีหมู่ นี่นะคะ เฮ้ย อันนี้ก็ ดอกโบตันค่ะพี่น้อง นี่แดดเพิ่นก็บานใหญ่จ้ะ เบิ่ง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  หอมคืออันยังก็ขนมถ้วยฟู ปลูกเป็นโมนี่ก็ดอกลาเวนเดอร์จ้ะ มันก็มีหลายแบบเนาะ อันนี้ก็ลาเวนเดอร์จ้ะพี่น้อง นี่ก็ลาเวนเดอร์คือกันจ้ะ แต่ว่าเขาจะเป็นดอกฝอยๆขึ้นมา มีหลายพันธุ์จ้ะ อันนี้ยาพ่อใหญ่แอนดี้ อันนี้ก็หน่อไม้ ที่ประทับใจที่สุดก็คือได้ย้ายหน่อไม้นี่นะคะ พี่น้อง จ้ะ ย้ายแล้วก็สบายใจ ก็ เนาะอยู่กับธรรมชาติ จ้า เช้ากะเบิ่งแลงกะเบิ่ง มื้อนี้กะ เอาใจ คนมักดอกไม้เนาะ กาดอกไม้เด้อค่ะ เพิ่นว่าดินเป็นเนินเพิ่นก็เลยแซะออกบัดนี้มันก็เป็นแผลเนาะเพิ่นก็เลยเอาเม็ดหญ้ามาปลูกจ้ะเออแนวกันอันอิหยังเกาะ แนวกันนกเพิ่นโอ้ไอเดีย ไปเบิ่งผักหลังเฮือนกันเด้อพี่น้อง เด้อ the flower come out เบิ่งถั่วหวานออกดอกแล้ว แตงกวาพี่แอนดี้ จะได้กินบ่ล่ะพี่น้องสตรอเบอรี่เยอะพี่น้องดู ตอนแรกมีสามกระถางหรือสี่นี่แหละจ้ะก็ เอาไหลมันเนาะเชื่อม ต่อโยงมาจ้ะ นี่เอาไหลแบบนี้พี่น้องเนี่ย เนี่ยเอาไหลแบบนี้เชื่อมลงกระถางอื่นแล้วหาแนวปักไว้จ้ะ เอาลวดพลาสติกปักไว้เดี๋ยวมันก็เกิดเองเป็นต้นอื่นเนี่ยจ้ะ ติดสุดดอกเอาโลดเบิ่งพี่น้อง เนี่ยจ้ะ นี่ก็สตรอเบอรี่ อืมสตรอเบอรี่ อันนี้ก็ต้นบักยมฝรั่ง กะหล่ำปีเพิ่นกำลังสิห่อเบิ่งพี่น้อง กะหล่ำปีบ้านพระเจ้า ข้าวโพด อันนี้ก็คะน้าฝรั่ง จ้ะ เม็ดมันคล้ายๆเม็ดบะเขือเทศแต่ว่า ส้มดี อืม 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 delicious เบิ่งในมันแบบนี้พี่น้อง Can you feel?
Yes.
ในมันคือในบะเขือเทศจ้ะแต่ว่ามันส้มแบบออร์แกนิกเด้อค่ะย่อยบ่อันนี้ ดอก
Oh, you've eaten it?
Yeah.
Well, you shouldn't do that.
อืมไหน เบิ่ง มันเป็นจังซี่จ้ะ Can you feel? Yeah, really close. ลูกฟ้า
Yeah.
สิ โอ้เนี่ยบักย่อมฝรั่งแซ่บพี่น้อง สิว่ามันคืออีหยังบอกบ่ถูกจ้ะ <laughs> ฮ่า ดอกคะน้า
โอ้ ย่างตรวจงาน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ พี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝนกำลังสิมาค่ะ เขาเขาบ้านกันด้วยค่ะ พี่น้องจ้ะบ๊ายบายค่ะ See you soon.